เปิดภาพสุดอบอุ่นตุ๊กบ๊วยในงานวันเกิดลูกสาว หลังจากที่หลายๆคนรู้กันว่าบ๊วย เชษฐวุฒิ ตุ๊กชนกวนัทที่แต่งงานอยู่ด้วยกันมานานกว่า 7 ปี และมีน้องแพรวและน้องภูมิมาเป็นพยานรัก ทำให้หลายคนสงสัยว่าเพราะอะไรบ๊วย เชษฐวุฒิ ตุ๊กชนกวนัทถึงกับมีกระแสข่าวออกมาสารพัดว่าฝ่ายชายมีมือที่ 3 จนขอหย่ากับตุ๊กในวันที่คลอดน้องภูมิได้เพียง 20 วันเท่านั้น อย่างที่เคยมีข่าวอยู่ช่วงนั้น อีกทั้งปัญหาส่วนตัวต่างๆนานาซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่เกือบไม่เคยเปิดถึงสาเหตุการหย่าร้างในครั้งนั้นเลย แม้ว่าความรักในรูปแบบของสามีภรรยาจะจบลงไปเนิ่นนานแล้วสำหรับคู่ของตุ๊กชนกวนัทและบ๊วย เชษฐวุฒิ แต่ในบทบาทของพ่อและแม่ของลูกๆนั้น ทั้งสองยังคงเป็นอยู่ตลอดไป จากภาพของคุณพ่อบ๊วย ซึ่งเจ้าตัวเขียนแคปชั่นความสุขว่าของผมเสมอ แล้วดูจากรอยยิ้มของลูกๆแล้วสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ล่าสุดวันเกิดน้องแพรวลูกสาวคนโต ที่วันนี้โตเป็นสาวน้อยอายุ 13 ปีแล้ว ตุ๊กและบ๊วยได้มาร่วมเคียงข้างอวยพรวันเกิดลูกสาวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง ภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่น ถูกห้อมล้อมไปด้วยกลิ่นอายของความรักและความอบอุ่น หลายคนเห็นภาพดังกล่าวต่างเข้ามาร่วมกดไลค์กันรัวๆ และร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องแพรวอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ทั้งนี้คุณพ่อบ๊วยได้ลงภาพครบทีม พ่อแม่ลูกและเขียนข้อความไว้ว่า ความสุขของผม ความสุขของพ่อ แดดดี้รักหนูที่สุดนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ #13 ปี